ใช่ค่ะวันนี้ก็ดีใจมากๆงานมางานเปิดตัวของตัวเองแป้์ทับยูสตารซิเนเจอร์ค่ะก็ะหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบไปลองใช้กันเยอะๆชื่นชอบเข้มรบบนั้นใช่ะชื่นชอบแป้งทับด้วยชอบเข้มด้วยก็ได้ค่ะคามเข้มดี่ปากพรีเซนเตอร์สวยไหมคะวันนี้สวยครับเป็นเจ้าของด้วยเหรอ เป็นเจ้าของได้ไหมหรือยังเป็นอยู่อย่าคอยแอบเวนเนนะสวยนท้องวันนี้เราก็ต้องบอว่าบุกเซอร์ไพรส์การในที่เซอร์ไพรส์การเป็นบ้างสำหรับตัวเราจริงๆก็ทุกๆเขาเรียกว่าทุกๆงานแหละครับถ้าเกิดว่ามีมีสิ่งที่เราสามารถแสดงความยินดีหรือว่าสามารถซัพพอร์ตกันได้เราก็ไปเกือบจะทุกๆที่ไม่ใช่แค่มุกดาทุกๆคนที่อยู่ในกลุ่มของเราน้องนิรินหรือว่าพี่ๆทุกคนที่อยู่ในกลุ่มของเราถ้าเกิดว่ามีมีงานอะไรที่มันสำคัญเราก็จะไปให้กำลังใจกันครับ ร้องเพลงเมื่อกี้คือบอกความในใจนะโอ Teraz, oh. ้หวานมากหรออยากบอกว่าหนูว่าเพลงมันน่ารักดีค่ะก็เลยแบบเอ้ยเข้มร้องกันไหมมันดูแบบเสียงโทนเราไปกันได้อะไรอย่างนี้เราก็เราเป็นคนเลือกเองใช่ก็เพลงมันเพราะเพลงมันเพราะดีหนูก็เลยแบบเฮ้ยร้องร้องกันแค่นี้ คือด้วยช่วงแรกๆมุกบอกว่ามุกร้องเพลงเดิมมามาหลายปีแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลองแบบเปลี่ยนเพลงดูไหมเราลองหาเพลงมามาร้องกันไหมอะไร,งไรเงี้ยเวลาออกงานคู่เพราะช่วงช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของกีเวนละเราก็จะมีงานคู่กันเยอะขึ้นอะไรเงรี้ยเราก็เลยลองเลือกเพลงมา แล้วโมก็รู้สึกเพลงนี้ความหมายมันดีนะอยากอยากให้มาร้องด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยได้หยิบเพลงนี้มามาร้องทุกก็โดนชมเยอะตลอดเวลาเลยนะทุกสามไม่เยโดนชมตลอดชมงูุกินอะไรเงี้ยชงเข้มมากเข้มครับชงเข้มใช่ดูตำนานตีนไหมคะวันนี้อะไระฟืนตำนานตำนาน ตำ้ง้านเลยเหรอวันนี้ถ่ายในานใงญ็ก็จะจบบว่าจริงๆ,ๆเรือบ้านเราเนี่ยเรือบ้านคู่ก็ไปให้กําลังใจกันมาโดยตลอดอยู่แล้วครับไม่ว่าจะที่ไหนเราก็ยังคงเป็นคู่ชิ่นเป็นคู่ที่ทุกคนชื่นชอบชชแล้วก็เวลามันมีโมเมนต,ต์ต่างๆ,ๆเขาก็เอาลงโซเชียลต่างๆแล้วก็เข้าไปดูก็สนุกดีครับใช่ทุกค,คนก็ยังรักแล,แล้วยังคงยังแบบคอยซัพพอร์ตเรายังคอยติดตามเราไปทุกที่ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเวลาเราทั้งสองคนมีงานเราก็ซัพพอร์ตซึ่งกันและกันตลอด ก็ดีใจที่แฟนๆทุกคนก็ยังแบบรักเราทั้งสองคนอย่างอย่างแน่นอนค่ะอันนี้เราพิยุร์จริงแต่ว่าจแต่จิตไม่เป็นลองถามเขาดูเราเะว่าตัวตัที่คำตอบใช่เพาะแต่งบอดด้วยกันแล้วเจอหนูว่าเราเป็นแบบนี้มันก็ก็แฮปปี้ดีกลับมารอบนี้เพิเติเขาดูมากขึ้นนะ เขาดูแบบกล้าปล่อยมุกกล้าเล่นกล้ายอกมันด้วยมันด้วยความสนิทแหละครับด้วยความสนิทแหละเพราะว่าหลังๆเราก็ค่อนข้างจะเจอกันบ่อยกินข้าวกันบ่อยแล้วก็มีมีกิจกรรมให้ให้กันและกันบ่อยครับในในช่วงหลังๆเราก็ค่อนข้างได้ได้เจอกันบ่อยมันก็เลยเวลาพูดคือก่อนหน้านี้มันก็จะมีความเกรงไม่รู้ไม่รู้ว่าจะต้องเล่นแบบไหนต้องต้องแบบว่าต้องถ่ายทอดความรู้สึกยังไงอะไรครับพอหลังๆเราได้เจอกันมากขึ้นเราก็กล้าที่จะเล่นครับ ละลายพฤติกรรมหรอละลายพฤติกรรมโอเคตั้งแต่ซื้อหนู้ผมเลี้ยงผมก็รู้สึกว่าเออคงไม่มีกำแพงอะไรที่เราจะคุยกันไม่ได้แล้วแหละอะไรเงี้ยมางเงี้ยหนูใหญ่หนูตัวใหญ่มากตัวเท่าหัวไม้เลยตอนนี้ซื้อมาแค่นี้ตอนนี้อ้วนหนึอ้วนมากอ่ะไม่รู้ให้อะไรกินเข้าไปหนูยังเลี้ยงได้ไม่อ้วนขนาดนี้เอะาแม่ครับแม่ขุนได้อะไรอร่อยอร่อยมาแม่ก็จะแบ่งแบ่งน้องกินนิดนิดหน่อยๆอะไรอย่าเงี้ยครับแต่ตอนนี้น้องก็ดีแล้ว แต่กินโชคความโชคดีของเขาคือเขากินแล้วเขาวิ่งตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้ครับแรกๆก,ก็จะก็จะตกใจหน่อยหลังๆก็เริ่มชินแล้วครับพอมานอนด้วยก็จะเออคุ้นชินมากขึ้นในการวิ่งของเขาก็วิ่งตอนกลางคืนกลางวันเขาก็นอนช่วงยิ่งช่วงนี้เขาจะจะขี้อ้อนหน่อยจะขี้อ้อนคุณแม่โดยปกติผมจับมาลูกเขาก็จะเดินวิ่งออกอะไรเงี้เขาไม่ชอบที่แคบแต่ทุกวันนี้ก็จะอ้อนแม่ก็จะนอนในมือแม่อะไรองี้พอตอนเลี้ยงถุงมดาม แรกๆผมจะเอาไปคืนทุกวันเนี่ยใช่ยบอกว่าแบบไม่ไหวแล้วมันวิ่งมันวิ่งไม่หยุดเลยแล้วก็เอออดทนไปอดทนไปเลี้ยงบย่อยเพราะว่าเรารู้สึกว่าหนูมันเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เลี้ยงง่ายแล้วเขาสามารถแบบดูแลเทคแคร์ได้เ้าเพยาอ่ะเขาเป็นคนแบบติดแตกนิดนึงก็เลยแบบว่าช่วยเลี้ยงหน่อยจะได้แบบเป็นคนอารมณ์ดีมากขึ้นอะไรอย่างน,นี้เขาส่งให้ดูทุกวัน,วนแรกๆส่งหลงังๆไม่ส่งละ หลังไม่ค่อยได้อยู่บ้านแม,แ,แม่ก็ต้องหอบลูกหอบเต้าไปนู่นแหละไปตางจังหวัดไปหาอะไรเงรี้ยเพราะช่วงหลังๆผมถ่ายละครค่อนข้าง,งเยอะค่ะทงานเยอะออกตางจังหวัดบางทีออกออกจากบ้านเป็นเดือนแม่ก็คอยไปเยี่ยมแบบตามกองตามอะไรอะไรเงี้ยเป็นปยังไอยากมีประสบการณ์จริงๆคิดอยากจะอัพเลเวลนะครับอยากจะไปเลี้ยงน้องหมาและน้องหมาน้องแมวก็คิดิดอยู่ บอกสื่อพันพันบอกสื่อพันบอกพันสื่อบอกสื่อบอกหันสื่อให้ขอแม่ครับเพราะว่าแม่ทุกวันนี้าแม่ก็หลงพอได้เลี้ยงเขาจริงๆก็หลงก็พอได้รู้นิสัยรู้นิสี่นั่นอะไรเงี้ยก็คงต้องมาถามขอคำปรึกษาจากมือเพิ่มเติมแหละครับถ้าเกิดจะเลี้ยงจริงๆเลยในอยู่ด้วยกันแล้วขอถามโงเลนที่ไปเชียร์น้องนี่ยานอิมมิทิ่งเริเป็นยังไงบ้างเอ่ยอในวันนั้นน้องคือดิวกับผมมาตั้งนานแล้วครับ น้องบอกว่าถ้าคือมันเป็นเหมือนแบบเป็นโปรเจกต์ของเขาเองในการเรียนของเขาเขาจะมีโปรเจกต์นี้รุ่นปีไหนปีใช่ใช่ค่อเขที่ไปดูหนูนะต้องไปไปหาหนูนะอะไรเงี้ยครับก็รับปากว่าจะไปแล้วผมก็เชียงงานทุกอย่างแล้วก็ไปหาแล้วไปดูน้องซึ่งน้องทำออกมาได้ดีมากทำออกมาได้ได้คือจุดโฟกัสผมอยู่แค่น้องอ่ะ คือน้องน้องทำออกมาได้ดีมากๆครับพิชัยที่แสนดีมากเลยมันสัมผัสตลอดจริงๆมัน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 ค่อนข้างที่จะหลายกิจกรรมที่เราได้ได้ได้เจอกันพอมารักแล้วอ่ะเราไม่ว่าจะโมเมนต์ไหนโมเมนต์ความสุขโมเมนต์เอ่อที่ต้องมีความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยเราเราก็อยู่มักจะอยู่ในช่วงเวลานังอยู่เสมอเสมอครับจะไม่ไม่ไม่ทอดทิ้งครับทอดทิ้งเราก็อยู่ด้วยการดูแลกันแบบแน่ดีครับแม่ถึงก็กำลังใจดีเนาะกำลังใจดีครับยิ่งทุกวันนี้ยิ่งแบบ มีออร่านะหลังๆมีออร่านะมีความรักหรือเปล่ายังไม่รู้เลยตอนนี้ช่วงหลังๆเขาสวยนะเขาบอกว่าเฮ้ดูแลตัวเองราศีเวลาแบบออกงานเนี้ยสวยนะหรือว่าเขามีคู่จิ้นเหรอหรือว่ามีคู่จริงเขาไม่รู้ต่างหากผมเพิ่งได้เจอเขาวันที่ไปดูน้องแหละครับทำไมช่วงหลังๆแม่ดูแบบ สวยดูมีออร่าดูมีน้ำมีนวลอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็ยิ้มยิ้มเขินเคินของเขาแต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงที่เเราต้องสแกน,นต้องสแกนครับต้องสแกนต้องสแกนหน่อยอยังไงโดนแม่สแกนแล้วของแกนกลับหลังๆเป็นของพวกผมแล้วหลังๆเป็นของพวกผมเลยครับต้องแบบไหน จริงๆไม่แค่รักแค่รักแม่นะครับแค่จริงใจดูแลแม่ได้ในช่วงที่แม่เหนื่อยอะไรเงี้ยในช่วงที่แม่ต้องการอ้อมปอดใครสักคนหรือว่ากําลังใจจากใครสักคนแค่แค่นั้นก็ดีลไะไม่ว่าจะไม่ว่าจะใครที่เข้ามาแล้วแต่แต่เขาบอกว่ามีมีคนมาฉีดแม่เยอะนี่ใช่ไหมนี่มุกน่าจะมุกน่าจะอยู่เยอะคนมาฉีดแม่จริงๆไม่พูดอะไรแล้วพูเรื่องแม่แล้วเคร<ม>ียด อ่อนี้ไะไได้ถ่ายแบบคู่กันได้เขมมแล้วมุกดาเป็นงไงบ้างย้อนนิดนึงอคู่กันเหรอคะ่กานหรือไง่ะอ่าก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็เขินๆด้วยเพราะว่ามันแบบค่อนข้างเป็นแนวที่ไม่เคยได้ถ่ายเท่าไหร่แล้วก็ถ่ายกับเ้มด้วยเออเราเห็นของกันแล้วกันเลยนะแปลกแปลกแปลกอะไรนี้ พลาดสีแ่แฉกเห็นอยู่แล้วค่ะเป็นเรื่องปกติไม่ไม่ได้เกิดอะไรแต่ว่าเวลาถ่ายมันค่อนข้างแบบเป็นใกล้ชิดก็เลยจะค้นเขิดบากยังมีเยอะครับยังมีเยอะรอ,อดูของมุกนี่แซ่บเลยผมบอกว่าแซ่บแซบเลยแหละมันยังมีเซตที่ที่ยังไม่ได้ปล่อยออกมาด้วยใช่ใช่รอรอรอารอรอกันหนูยังไม่เห็นภาพนั้นเลยตอนนี้รอรอยกระทงนะเราจะรูปเทศกาลเลย